ปึ๊บ สวย
พี่ฟันกระทาปะ
ฮะ
พี่ได้ฟันกระทาปะติ
มีตัวมีตัว
ดีด้านหน้าผม โอ้โดนแค่สิบหก
กันต่อนะครับ
มีตัว เอ ดับเบิลยู พี่ ยีบเออ
สวยพี่สวยเลย ตึงจัดตึงจ้าเลย
ขับรถด้วยเด็กแว้นว่ะ โอ้ยบายเลย วิ่งถ่ายแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งเกียร์หมาบอกเลย
โอ้ไม่โดนเลย โดนโคตรขี้กากอ่ะ
มันไปไหนละ ไปบนป้อมนี่หว่า
ยัดป้อมให้
นี่ไงเต็มกระบาลไปดิ สวย มาทันไหมครับทันอยู่ครับผมทันอยู่นะ ใช่แล้วนะครับทุกคน
หลังยิง อุ้ย ก่อเกิมแหกพี่ สองห้าตรงเต็นเลย อ๋อไม่เห็นเลย
ไม่เห็นตัวแม่งเลยแม่งยิงได้ไงวะ
อ๋อนี่ อ้าววางไว้ โคตรเหลี่ยม
ดาวไปดิโง่จะโดดยิงเหรอ อันนี้มันหลายรอบแล้วมันเหมือนดู stream ได้เนี่ย มันรู้ดีได้เนี่ย
ใช่ผมว่าใช่
อืมมันน่าจะดู stream นะมันมาคนเดียวด้วยน่ะ
ผมว่าใช่
นี่ไงโดนผมด่าไปดิไอ ยู เอฟ โอ นี่ว่า
แต่เดิมเลย
อืมดู stream แล้วเนี่ยมันมาคนเดียวมันปล่อยมาคนเดียวเนี่ย
น่าจะที่ที่พูดนะบางที
อืม
ในบ้าน
มีคนวิ่งเข้าไป
เนี่ยมันกำลังวิ่งเข้าบ้าน บนบ้านดาวอย่างพี่
ตัวไปร้อยสี่สิบอะหลังโต โอ้ยมาเยอะเกิน โอ้โดนสองทางพร้อมกันเลยอะอะไรวะ
โอ้ยตก
สอง บวกกันแล้ววะ
มันแจมหรอมือที่สาม เฮ้ยมอตตี้อืมเจอพี่ดีมกูเข้าไป มาแตก
ใครแม่งบีบแต่วะน่ะ เจอผมลาดไปดีวัยรุ่น
ตายไปดีวัยรุ่น
อืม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 
สามรอบแล้วเนี่ย
ค้างเหรอลองออกเข้าใหม่นะไอ้วงแรงนะเนี่ย ใครค้างลองออกเข้าใหม่ดูเด้อ
หัวแตก อุ้ย โอ้โหมุมนี้ตั้งวอลไม่ได้นะ
อุ้ย
ปืนอะไรวะ มันปืนอะไรพี่ มันเหมือนตะไหนฟังไม่รู้เรื่องเลย มันเหมือนเป็น เอฟ พี เอส อะเสียงมัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งในบ้านเหลืองดาว
อันไหน ได้พี่เดี๋ยวด้านให้ ไอไอไอซ้ายมือพี่ดาวยังอะ
ยังยัง มันมาประชิดละ
เอา
ไอ้วัวแดงอ่ะ
โอ้ สนใจเขานะ
ไม่ต้องเข้าครับผม
อุ้ย
ไปในวัยรุ่น
สวยเหลือตีมันแล้ว
อืม
พี่มีที่ซ่อมขวานผมป่ะพี่ ของผมให้คนละ
ไม่มีว่ะมีสี่ห้าเหรียญ
ทำอะไรไม่ได้ติดที่ว่าอย่างที่
อ่าวงจุดตรงเราด้วยสวัสดี
อ่านลง
อยู่ไหนวะเนี่ย
กลางโลกเลยพี่
มันก็ไม่ออกมาเนาะ <laughs> มันแอบอะไรปานั้น
มาแม่คนนะ มันวิ่งมาละ ยิงขาไม่ได้อะ
มันเล่นคาเฉยๆถ้าไม่เล่นคานะยิงไม่โดนล็อกบอกเลย
โอ้กระทะเต็มเต็ม
หวั่นนั่นน่ะ
ผมเห็นดวงอยู่ บันมันนะ เฮ้ยจะดาว อ๋อ อุตส่าห์สแนปยิงแล้วนะ
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
ยื้อพี่มาด้วย
สองหนึ่งเหรอสองหนึ่งเหรอมาดิไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
อันนี้สวย
สองหนึ่งวิ่งใส่แบบมั่นใจจัดเลยนะ
แล้วพี่ดีกินก็ไปเรียบร้อย
<laughs> วิ่งแบบนี้ยิ้มหวานเลยนะ ถ้าวิ่งมาแบบนี้ยิ้มหวานเลยไม่มีโคโน่ด้วยยิ้มรอเลยนะครับยังไงก็หล่อมๆมานะฮะ <laughs> ช้ำนะครับผม วิ่งมาแบบนี้ก็ร่ำหล่อมสิบสองคิวนะครับผม